อ๋อนั่งอยู่ไหนเนี่ยแก
แล้วก็จะมีเขาบอกวัดไข้เสร็จปุ๊บแนะนำให้ล้างมือหลังจากนั้นก็เดินขึ้นไป
แล้วแล้วที่เขามานี่คือเขาแบบ
เสร็จแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เดินมาปุ๊บเขาก็ยก
อ่า
ครั้งที่เราวัดไข้เสร็จว่าเขามีแมสเออเขาไม่มีแมส
อืมคือถ้าเขามี
อยู่แล้วแค่สแกนไข้แล้วก็ล้างมือแล้วก็ขึ้นไปได้
อืม
เนี่ยชุดที่ใส่มาก่อน ที่ไปรับคนไข้
ข้างไหนมันลงอยู่
ยังเลยค่ะ
อันนี้เป็นแฮมแฮมนะเนาะ
อ๋อ ก็เริ่มแรกก็จะประมาณตีสามกว่าๆนะคะ ใกล้ๆตีสี่เนาะ ช่วงนั้นพี่อยู่จุดคัดกรองเนาะ ซึ่งหน้าที่ของจุดคัดกรองเนี่ย มันก็จะมีหน้าที่สแกนคนไข้คือหนึ่งสแกนไข้เนาะสองตรวจดูความเรียบร้อยว่าคนที่มาตรวจผู้รับบริการเนี่ยใส่แมสไหม เนาะ ซึ่งซึ่งน้องกลุ่มเนี้ยเขา มีรถเก๋งพี่ก็จำไม่ได้เนาะสีอะไรมาจอดจอดแล้วก็บอกว่ามีเด็กบาดเจ็บ
ครับ
หกล้ม
ครับ
อ่ะซึ่งตอนนั้นลงรถมาก็จะมีเด็กประมาณ สองสาม คนนะคะ
ครับ
แล้วแต่ละคนไม่ได้ใส่แมส เราก็อ่าบอกว่าน้องครับใส่แมสก่อนนะครับที่ขึ้น อี อาร์ เนาะน้องเขาก็ ไม่ตอบโต้ เนาะแล้วเออโอเคไม่เป็นไรเกิดหนูขึ้นไปปุ๊บหนูลงมาเลยนะลูกประมาณเนี้ยเพราะเด็กอายุประมาณไม่ถึง น่าจะไม่ถึงสิบห้าเพราะว่า เพราะว่าชื่อเด็กยังเด็กชายอยู่เนาะคนนั้นก็ทีแรกน้องก็ขึ้นไปละแต่ว่าด่านคัดกรองเนี่ยมันจะมีสองด่านคือ คือผ่านด่านจุดของพี่เนี่ยทางขึ้นแล้วก็จะไปผ่านด่านของห้องฉุกเฉินอีกทีนึง ไปถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาคงไม่โอเคอะค่ะที่น้องไม่ได้ใส่แมสก็ให้น้องเขาเดินลงมา หลังจากเดินมาเขาน้องน้องเขาก็เดินเดินครึ่งทางของของทางลาดชันแล้วก็ กลับไปอีก แล้วก็เดินกลับมาจากเนี้ยแล้วหลังจากนั้นระหว่างที่น้องเขาเดินกลับมาก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นขับมอไซค์เนาะ มาประมาณประมาณสิบคันได้อะคือดูดูด้วยสายตาก็เยอะ เยอะมากกว่าสิบคนนะคันหนึ่งก็ประมาณสามคนในประมาณเนี้ย เริ่มอ่าเขาก็จอดรถปุ๊บเขาก็เดินมาเดินมาเป็นกลุ่มเป็นผู้หญิงก็มีประมาณ เจ็ดแปด คนซึ่งจะเดินขึ้นไปหาคนไข้ อ่าพี่ก็เดินเดินออกจากทางจุดคัดกรองมาก็มาเตือนน้องน้องน้องไม่ได้ใส่แมสไม่ต้องเข้าไปนะ คือเราเตือนนี่คือเชื้อโรคมันเยอะ เนาะแล้วก็โรงพยาบาลอ่ะเขาตอนนี้เขางดหนึ่งงดห้ามเยี่ยมอยู่ละแล้วก็งด อ่าคนที่ไม่เป็นคนไข้จริงๆอ่ะเขาจะให้อยู่ข้างล่างรอแต่กลุ่มเนี้ยเขา ดูสีหน้าไม่พอใจเขาก็กลับไปนั่งตรงราว ราวกั้น นั่งเรียงกันตรงราวกั้นเสร็จปุ๊บ ก็จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งก็อายุก็ไม่ไม่ถึงสิบสิบเจ็ดสิบแปดเดินลงมาพี่ว่า หนูถ้าเกิดขึ้นไปอีกรอบเนี่ยหนูใส่แมสด้วยนะลูกเขาว่ารู้แล้วประมาณอย่างเงี้ยคือเขาก็ตวัด มองหน้า อ่าแล้วก็ ประมาณเราถามว่า ดึกดื่นปันเนี้ยทำไมไม่อยู่บ้านไปไหนกันมาเนี่ยบอกว่าไปเที่ยว อ่าบอกว่าไปเที่ยวมาก็เลยไม่ได้ใส่แมส แล้วจากนั้นเขาก็ไม่พอใจขับมอเตอร์ไซค์ออกนะคนเนี้ยเขาขับมอเตอร์ไซค์ออกไปอ่าหลังจากนั้นตำรวจมาพี่ขอความช่วยเหลือจากพี่รปภเนาะพี่รปภเข้ามาก็เคลียร์ไม่ได้เพราะเด็กมันเยอะ ก็เลยขอตำรวจ มาที่เกิดเหตุ พี่ตำรวจเขาก็มาเร็วนะมาถึงปุ๊บพี่ก็เขาก็ปิดทางกั้นทางออกมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มาเตือนเตือนให้เด็กกลับบ้านประมาณเนี้ย แล้วก็ก็นานประมาณเกือบสิบ สิบห้านาที กว่าจะสลายเนาะอ่าแล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือเด็กประมาณ สองสาม คนที่คุยกันรู้เรื่อง น่าจะอายุเยอะ กว่าเพื่อน ก็ให้เด็กกลุ่มเนี้ยรอ รอน้องคนที่ตรวจเนี่ย รอรับกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก เสียใจนะ ที่เรามีความหวังดี เนาะเพราะเรารู้ว่าโรคนี้มันอันตรายมากน้อยแค่ไหนไม่งั้นเขาไม่กั้นให้แบบ มิดชิดเนาะทำทางเดินเป็นวันเวย์ค่ะขึ้นลงทางเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเตือนด้วยความหวังดีอันที่จริงอะนะพี่เจ้าที่เนี่ยเขาจะได้แจกแมสตามเวลาที่ทำงานเนาะที่จริงพี่จะให้ละใจพี่จะให้แมสน้องเขาละเพราะว่าเขาไม่มีใส่เนาะ แต่ว่าโดนแบบเนี้ยคือก็คือมันที่โพสต์ไปไม่ได้มีเจตนานะคือคือน้อยเฉยๆว่าเราทำงานเพื่อเขาทำไมเขา ไม่อยู่บ้านเพื่อเราอย่างเงี้ยเออประมาณนี้แหละ
อยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มอื่น็ที่ไม่อยู่บ้านนี้ว่าไงบ้างครับ
ก ก็ถ้าเกิดว่าถึงพ่อแม่เหรอพ่อแม่ทุกคนก็คงสอนลูกทุกคนมาดีแหละเนาะก็คือ ก็คงสอนลูก เรื่องนี้ก็คงเตือนเหมือนกันแหละแต่ว่าเด็กอ่ะ อาจจะเป็นหนึ่งการคึกคะนองเนาะสองตามเพื่อนเนี้ยค่ะแล้วก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ พี่เชื่อว่าพ่อแม่นะทุกคนเนาะ ยังไงก็ต้องสอนลูกป้องกันตัวเนาะก็ส่งเป็นห่วงลูกอยู่แล้วอะค่ะ ก็ก็อยากจะฝากว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ขอดูว่าแบบเตือนน้องอย่าอย่าออกนอกเคหสถานเองอะค่ะตามที่กฎหมาย กฎหมายกำหนดไว้ว่าเราอะไม่ควรออกจาก พื้นที่บ้านประมาณสี่ทุ่มเงี้ยอ่าประมาณนี้ค่ะ